สวัสดีค่ะ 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 สบายดี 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 พี่น้องมาแล้วได้พี่น้อง เถิกมาแล้วจ้า เถิกผู้อันทรงพลังมาแล้วค่ะ หัวเถิกมาแล้วค่ะ หัวเถิกโดนน้ำร้อนสาด หัวเถิกอยู่บ่ได้กินบ่เป็นแล้วพี่น้อง ไลฟ์สดดิ้นพลาพลาพลา พาสมุนอันพาเห็บหมาทั้งหลายพี่น้องค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ สดชื่นนะคะ สดชื่นแล้วนะคะ ก่อนนอนค่ะ มาฟังกันก่อนนะคะ ก่อนนอน น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้ม โอ้ย ออกมาแล้วบอ ออกมาแล้วตี ฮะ โอ้ มันเป็นหยังคือสตรีมยาดบ่ได้ กูหมายถึงสตรีมยาดไลฟ์สดน่ะนะ กูบ่ได้เว้ามึงไลฟ์สดเดี่ยวๆ ผู้เดียวมึงนั่น ฮะ อีหัวเถิก บ่ อีบริสุทธิ์ อีบริสุทธิ์หยังก็พี่น้องค่ะ อีสัตว์บริสุทธิ์พี่น้องค่ะ อีสัตว์บริสุทธิ์ออกมาดิ้นพลาพลาพี่น้อง แหกปากด่าว่าซั่น เดี๋ยวนี้ว่า เอ้ย มาหัวเราะเยาะข่อยว่า ไลฟ์สดว่าข่อยน่ะบ่มีผู้เบิ่ง หมาสิบ่เบิ่งนั่น ก็คนน่ะตัวน่ะ คนเบิ่งเป็นร้อยนั่น มึงว่าแม่นผู้ใดสมาเบิ่งกูนั่น มึงอย่าสุฟ้าวดีใจเถาะ อันคนเบิ่งมึงส่ำนั่นค่ะ โอ้ย นี่แหละนะเขาเอิ้นนะพี่น้อง อันเขาเอิ้นอีหยังก็หมาเฒ่าตื่นลิงโทนนี่แหละพี่น้อง อันซาดอันไลฟ์สดบ่เคยมีคนเบิ่งหนังหน้า หนังหน้าก็ยังบ่โชว์นะพี่น้อง ภูมิใจหลายว่าซั่นซะ ถ้ามึงบ่เว้าเรื่องประเด็นกูนะ บ่มีผู้ใดเข้าไปเบิ่งดอก ก็มึงมาเว้าประเด็นของกูนี่แหละ อีควายมึง อีควายทะเล มันเป็นอะไรสตรีมยาดมึงนะ มันเป็นอะไรสตรีมยาดมึงนั่น หืม มันเป็นอะไร บ่มีคนจ่ายออกซอยสตรีมยาดบ่ กูคือได้ยินแว่วๆ ผู้ใดว่าเว้า อย่ามาเว้าเรื่องเงินเรื่องนี้อยู่นี่เด้อ ก็เลยมาว่าอันสตรีมยาดขัดข้องได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลยมาเว้าพื้นสตรีมยาดขัดข้อง ที่แท้น่ะบ่แม่นหยังน่ะ บ่มีเงินจ่ายพี่น้องค่ะ บ่มีเงินจ่ายค่าสตรีมยาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกสตรีมยาดมันแพงเด้ มันเสียเงินหลายเด้ ขนาดเมืองไทยก็ยังเสีย สตรีมยาดนี่ บ่มีปัญญาเด้ บ่มีปัญญา โอ้ย อีกระจอก อีงอกง่อยเอ้ย อีกระจอกงอกง่อยเอ้ย กูก็นึกว่าจะแน่ กูก็นึกว่าจะรวยจริง แม้แต่สตรีมยาดยังไม่มีปัญญาจ่าย โอ้ยเนาะ ไสล่ะ คือบ่สตรีมยาดแหละ หา ออกมาแหกปากหยัง ออกมาแหกปากผู้เดียวนั่น มันเมื่อยได้จุ้ยเอ้ย มันเมื่อยได้ กูสมเพชมึงว่ะ กูสมเพชมึงที่มึงพยายาม พยายามมาหลายเดือนหลายปีแล้วนี่ สมเพชเวทนามึงเด้ออีจุ้ย เออ กูสมเพชหนังหน้ามึงนั่น ไปเที่ยวประเทศลาวคือกลับมาไวแท้ อีตอแหล มันคือตอแหลได้ใจเถอะมึงนั่น ประเทศลาวแม่งบ่ไปอาทิตย์หนึ่ง ฮะ มึงไปยังไปประเทศลาวอาทิตย์หนึ่งน่ะ ฮะ อีตอแหลเอ้ย อยู่บ่ได้เด้พี่น้อง ถืกยูทูบลงโทษเด้ โพสต์เฟซกับโพสต์อันคลิปก็บ่ได้ ไลฟ์สดก็บ่ได้ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ เลย มื้อที่ 8 เห็นโผล่ขึ้นมา ไปสร้างเรื่องสร้างราวให้คนเฮ็ดคลิปส่งมาให้ โอ้ย อีสันดานหมามึงเอ้ย มึงบ่อายคน มึงก็อายหมานี่เด้อ หมาที่มันนั่งแงนมึงหน้าบ้านมึงน่ะ อีหน้าหมา ภูมิใจเลยเนาะ มึงไปเฮ็ดคอนเทนต์ด่ากูนี่ ด่าครอบครัวกูนี่ มึงภูมิใจเลยเนาะ ฮะ บ่ได้หลับ บ่ได้นอน บ่ได้พักผ่อน นี่ติคนมีงานมีการ เวลาอยู่บ้านมันก็เท่าไหร่พี่น้องตอนนี้ เออ เวลาบ้านมันเดี๋ยวนี้ แอฟริกาน่ะพี่น้อง เออ มันอยู่แอฟริกาน่ะ ไอ้จักแอฟริกาใต้แอฟริกาเหนือน่ะ บ่ฮู้จักดอกพี่น้อง เออ เวลาจักโมงเดี๋ยวนี้ เออ นั่นติว่ามีงาน กูลงไลฟ์สด กูไลฟ์สดปุ๊บ แทรกขึ้นมาไลฟ์แข่งกับกูแล้ว อีสันดานหมา เออ อยากแข่งว่า เอ้ย ผู้ใดสิเบิ่งหลายกว่ากันว่าซั่น นี่ล่ะเขาบอกว่ามึงอะอยากแข่งกู มึงอิจฉาตาร้อนกู อีหน้าหมา ไสล่ะเฮือนท่านพ่อท่านแม่มึงนะ เฮือนบักพ่อกับอีแม่มึงอะ อยู่ไสเฮือนบักพ่อกับอีแม่มึงนั่น อยู่บ่ได้กินบ่เป็น แหกปากด่าผู้เดียว เอาละบัดนี้ เออ สิบ่เจ็บแก้วหูแตกซะบ่ล่ะ แก้วหูสิบ่แตกซะบ่ล่ะ คนแถวข้างๆ เฮือนแถวนะฮะ ตาย ตายพี่น้อง เพิ่นย้านขายหน้าขายตาเด้พี่น้อง เพิ่นย้านขายหน้าเพิ่น เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ข้อยออกมายั่วเพิ่นเด้ เพิ่นก็บ่ได้ออกเด้ กั้นใจสิตายก็บ่ได้ออกพี่น้อง ถ้าช่วงที่ข้อยเดินทางไประยองนะ เออ มันอยากเฮ็ดคลิปพอตาย แตกพลืบพลืบอยู่ เออ มันก็เฮ็ดบ่ได้ มันเย้ยข้อยบ่ได้ พ่อแม่พี่น้อง ช่วงข้อยไประยองนั่น เออ บัดนี้พอข้อยเย้ยได้แล้ว เพิ่นฟ้าวออกมาเลยเด้ ช่องเพิ่นโพสต์ได้เด้ เดี๋ยวก็โพสต์บ่ได้ อีกบ่โดน กูเห็นมันแจ้งดีดปึ้งอะนะ ลิขสิทธิ์อีกแล้วนะ จักคลิปใดนะ ดีดเข้ามาในเครื่องกูนี่แหละ จักคลิปใดนะ ช่องขอทานแดกว่าซั่น ละเมิดลิขสิทธิ์ของคุณ คุณต้องการให้ทีมงานยูทูบเราเอาออกหรือไม่พู้นแหละ ยำคาราเขาไปเบิ่ง เดี๋ยวกูจัดมึงก่อน ก่อนนอน หาอีหมาสี่โคตรแม่มึง สาธุเด้อพี่น้อง สิ่งที่มันป้อย สิ่งที่มันด่า สิ่งที่มันเว้าออกมานะ ให้มันเข้าโตมันเบิด สาธุ ขอให้มันมีอันเป็นไป ขอให้มันอย่าได้ผุดอย่าได้เกิด ขอให้มันตายฮากเลือดฮากยาน อีหมาสีแม่ตัวนี้ค่ะ มันไปทางเครื่องบินก็ให้เครื่องบินตกตาย มันไปทางรถให้รถเหยียบคอมันตาย ลูกมันคือกัน ขอให้ลูกมันเป็นบ้าเป็นเอ๋อ คือมันเว้าให้ลูกกูอีเอ๋ออีบ้าอีลิงกังนะ สาธุ กูขอให้มึงได้ผัวแล้วก็ขอให้ผัวมึงนะไปเซิงลูกมึงนั่น กูภาวนา ขอให้มันมีอันเป็นไปเบิดตระกูลหมามึงนั่น ให้มันตกลงที่พ่อที่แม่ที่ตระกูลหมาที่ตระกูลเหี้ยของมึงนะ สาธุ กูขอสาปแช่งมึงให้มึงตาย อย่าได้วันพระใหญ่ก่อน เดี๋ยวกูจัดหนักจัดเต็ม มึงบ่ต้องท้าดอกเรื่องมนต์ดำนะ มึงบ่ต้องท้าดอก กูเฮ็ดแน่ มึงบ่ต้องตีออกมาเว้า โอ้ย ตื่นเช้ามารู้สึกปวดหัว รู้สึกบ่สบายโต มึงบ่ต้องมาเว้าประชดกูดอก มึงก็รู้นะ ประเทศลาว เดี๋ยวมึงสิตายบ่ฮู้เมื่อ กูสิบอกไว้ให้นะ เขาเฮ็ดคนตายมาแล้วนะ กูยังมีความเมตตากรุณามึงมากเลยนะ ตอนนี้กูปล่อยให้มึงออกมาแหกปากนี่ อีหมาสีโคตรแม่มึง กูสิบอกไว้ให้ เออ ไสล่ะ ไหนล่ะไปเที่ยวน่ะ คือบ่มาอวดกูแน่ ฮะ ฮะ อีกะลี คือบ่ไปขายหม่องเก่ามึงน่ะ หม่องมึงเคยขายหอยน่ะ ข้างสามล้อฮะ มึงก็ไปนะแม่ ไปรำลึกนะแม่ ไปรำลึกนะแม่ หม่องใดมึงเคยผ่านมาแถวทางแบ่งเซโนน่ะ มึงก็ไปรำลึก โอ้ เนาะ อีเวรตะไลนี่ อีสารเลวนี่ มึงอีสารเลวได้ใจเด้เนาะ อีลูกพ่อแม่บ่สั่งสอนนี่ เออ อีลูกหมา อีลูกบักหมา ลูกอีหมานี่มึงนะ พ่อแม่มึงอะเป็นหมา เป็นเหี้ย เป็นสัตว์ยิ่งกว่าสัตว์อีก ตระกูลมึงนั่น สัตว์เลียหีหมาน่ะ โคตรเหี้ยเอ้ย เหี้ยได้ใจ ผู้ใดมาด่ากูในคลิปนี่กูออกสากแน่ มื้ออื่นก่อน เออ พวกมึงอย่าจองหอง อย่ามาจองหองกับครอบครัวกู เหยียบหน้าแม่ซุเบิดแหละ ซุมาจองหองกับครอบครัวกูนะ ไปสนับสนุนอีจุ๋ยผุ้นไปเลย ได้เงินจักบาทนะ มื้อนี้เงินยูทูบกูออกได้มื้อนี้ได้ ว้าย วันนี้เงินยูทูบกูออกนะ เอ้ย ได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะ โอ้ย บ่โชว์ดอก เจ้าไหนสิกัดแตกตายเฮ็ดยูทูบบ่ได้เงินคือกู นะ เออ แหกปาก ลงทุนแหกปาก เบิ่งเด้ เงินบาทหนึ่งก็บ่ได้ เออ ค่าสตรีมยาดก็บ่มีคนออกให้ ไปประเทศลาวก็ไปอาทิตย์หนึ่ง พี่น้อง สร้างเรื่อง สร้างความตอแหล ว่าเจ้าของไปเที่ยวประเทศลาวกลับมาแล้ว ทันทีไปหาพ่อหาแม่เขาก็ไปเป็นเดือนละวะ อีตอแหล อีโกหก อีหลอกลวง อีพวกนั้นมัน อีพวกโง่ๆ น่ะก็ไปเบิ่งมึงนั่น ไปกินขี้มันนั่น ถ้ากินขี้มันบ่ได้ก็มากินขี้ลูกกูนี่ ขี้ลูกกูเต็มเฮือนอยู่นี่ มาหาเก็บกินนี่แถวข้างเฮือนนี่ มาแดกโลด มาแดกขี้มานาน่ะ เออ ถ้าโง่หลายก็ได้ เอ้ย อวยกันให้มีความสุขนะคะพี่เปิ้ล พี่แอปเปิ้ลเลิฟ ทุย แอปเปิ้ลเลิฟว่าซั่น แอปเปิ้ลส้นตีนกูนี่บ่แอปเปิ้ลนะ เออ หน้าหีหมาเลยนะ สัตว์บริสุทธิ์เอ้ย บริสุทธิ์เพิ่นเด้พี่น้อง อีดวงประเสริฐ ชื่อมันน่ะนะ มึงชื่อดวงประเสริฐ บ้านนอก บ้านนอก โคตรพ่อโคตรแม่มึงตั้งชื่อให้มึงดวงประเสริฐติ แบบนั้นบ่ดวงประเสริฐนะ ฮะ สายสตรีมยาดนั่น กูอยากเบิ่งมึงสตรีมยาดกับฝูงมึงนั่น ฝูงเห็บหมามึงทั้งหลายน่ะ ไปทางใดแล้ว อีเฒ่าๆ ทั้งหลายน่ะ มาซอยมึงนั่น ไปไสล่ะ แหกมานะแม่ มีอีใดแน่ อีเดือน อีตะเวน อีดาว อีหยังน่ะก็เอามา แหกเอามานะแม่ ด่ามันหลายๆ สะทุนหลายๆ เจอหน้าเสร็จแล้วตีนฟาดปาก เก่งเหลือเกิน สิเข้าโล่งๆ เลย มีแต่อีเก่งๆ นี่ คนใจนี่ นี่ มานั่งเล่าคือกูนี่ นี่ หนังหน้านี่ มาคือกูนี่ ถ้าสุแน่นั่น เออ อย่าไปมุดอยู่ในฮูนอแตดนั่น นะ ออกมาโชว์นี่ หนังหน้านี่ หนังหน้าแหล่ๆ ดำๆ คือกู กูยังกล้าเลยเนี่ย เห็นบ่เนี่ย สังขารกูยังกล้าโชว์เลยเนี่ย เออ หลบลี้เฮ็ดหยังล่ะ ถ้าคนจริงน่ะ เอ้ย จุ้ยเอ้ย ถ้ามึงออกมานั่งแบบกูแบบนี้ คนอาจจะเบิ่งมึงเป็นพันก็ได้นะ ไลฟ์สดนะ เคยเบิ่งละบ่ เคยได้ละบ่ คนเบิ่งมึงเป็นพันนั่น ถ้าบ่เคยก็เฮ็ดซะเด้ออีหล่า กูแนะนำ โซ่ซา โซ่สารลูกสารล่าง มึงโซ่สังขารโอ่งมังกรมึงนั่น เอามาให้ชาวโลกเขาเบิ่งแน่ ให้เขาชื่นชมแน่ บางเทื่อมีบักห่าหลังทางใดอยากเซิง นะ โอเค บางเทื่อเขาอยากผสมพันธุ์กับมึงดอกว่า เห็นมึงมีลูกดก เอาลูกหัวปีท้ายปี หัวปีเท่าวีสี่ บาดได้ก็เอาแต่ลูก สี่บาดได้ก็เอาแต่ลูก เอาออกมาเด้ เพื่อสิได้จับฝรั่งเด้พี่น้อง จับบักหัวดำก็บ่ได้ จับบักหัวแดงก็บ่ได้ บ่มีพ่อสักคนลูกก็ได้ โอ้ย น่าสมเพชเวทนามึงเด้ อยากแดกหยังก็ไปหาก๊อปปี้อาหารการกินเขา เออ บ่มีสิแดก แม้แต่ตำบักหุ่งก็ยังไปก๊อปเอา เห็ดก็ไปก๊อปเอา หน่อไม้ก็ไปก๊อปปี้เอามา เอามาเฮ็ดโปรไฟล์หน้าปกว่าเจ้าของอะได้แดกอันนี้ว่าซั่นเถาะ ความสร้างภาพความตอแหลของมึงน่ะ เออ กล้าบ่มานั่งแดกแกงหน่อไม้คือกูนี่ แดกให้กูเบิ่งดู ขนาดแดกพิซซ่าแห้งๆ คือขี้หมานี่ ก็ยังอวด เสนอแล้วไปฮอดประเทศลาวสิบ่อวดนะ โอ้ย อีหน้าหีหมา หน้าเด้คือหน้าส้นตีนหมานี่ ส้นตีนหมายังงามกว่า ผมมึงน่ะ ขนบักแดงน้อยกูยังงามกว่า ผมมึงนั่น เออ เฮ็ดสีผมมาเบิ่งหนังหน้า โอ้ย เฒ่ายำๆ อีสันดาน มึงด่าโลด ด่ากูหยาบๆ มึงด่าโลด มึงอย่าคิดว่าคนที่เขาไปเบิ่งหนังหน้ามึง ไปเบิ่งเสียงมึงอะ ไปเบิ่งพฤติกรรมเหี้ยๆ ของมึงนะ มึงอย่าคิดว่าคนเบิ่งมึง 300-400-500 คนนะ คนเขาสิมักมึงเบิดนะ มึงอย่าเข้าใจผิดเด้ออีหล่า กูสิบอกให้ เขาไปเบิ่งพฤติกรรมเหี้ยๆ ของมึงหั่นนะ ไปเบิ่งความเลว ความสารเลวของมึงนั่น เออ ของพ่อของแม่มึงสืบทอด มึงน่ะสืบทอดให้เอาลูกมึงอะมานั่งฟังนำ มึงด่ากูแต่ละมื้อนั่น ลูกมึงอะนั่งอยู่หั่นบ่ ลูกมึงน่ะ มันบ่ซึมซับบ่ลูกมึงนั่น มึงก็เว้าให้กู เวลากูด่าแล้วกูเอาลูกมานั่งข้างๆ นั่น แล้วลูกมึงอะบ่ซึมซับบ่ลูกมึงน่ะ ฮะ หรือมัวแต่ด่า หรือมัวแต่สแต็กเหล้า หรือผัวมึงไปเอาไอ้เซิงลูกมึงหลังครัวแล้วติ ฮะ ระวังเด้อ จังได๋ลูกออกมาน่ะก็ตั้งท้องตั้งครรภ์ได้หาลูกมึงนั่น ระวังสิลำบาก พามันไปหาเอาลูกออกอีกนะ กำลังเรียนหนังสืออยู่หั่นน่ะ เออ ตายแล้วมึงนี่ ดีบ่ดีถูกจับอีห่านี่พี่น้อง เออ หาผู้ชายมาอยู่ในเฮือนในซาน เจ้าของมีลูกแม่ญิง เปลี่ยนครัวอีเซิงอยู่แต่ละมื้อ อีสันดาน ไปแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งหมามันไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวนี้ หมาขี้เฮือนนะ เห็บหมาเกาะมันนี่ เกาะตามฮิมหีมันนั่นแหละพี่น้อง